สำหรับ โชคลาภที่จะถึงนี้ ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้พยายาม ติดตามเอาไว้ แล้วก็ใจเย็นๆ ท่านทั้งหลายจะได้ไม่สับสน เราจะกลั่นกรอง เน้นๆ ไม่มาก ถ้าพิจารณาเห็นสมควรแล้วจึงจะ ให้ทาง ผู้ที่มาถ่ายทำอาตมา เป็นสื่อกลางสะพานบุญ ให้แก่ท่านทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟัง นี่นะสำหรับโชคลาภ แต่ก็ให้ความหวัง ญาติโยมไว้ว่า ถือว่าเป็น สิ่งที่ดี มีความรู้สึกดีๆหลายๆอย่าง โชคลาภที่จะถึงนี้ให้ท่านทั้งหลายพยายามติดตามเอาไว้เด้อ แต่เราก็จะ พยายามไม่ อะไรมากมาย ยังไงก็ตามขอให้ท่านทั้งหลาย พยายามติดตามเอาไว้สำหรับผู้ที่มาถ่ายทำ ก็เป็นสื่อกลางสะพานบุญ ให้แก่ญาติโยมเด้อ ถ้าพิจารณาเห็นสมควรแล้ว แล้วก็พิจารณาวันเห็นสมควรแล้วก็จะได้ลงให้ท่านทั้งหลายสำหรับ ลายเส้น ตัวเลขโชคลาภ ส่วนใหญ่ส่วนมากก็จะเน้นที่ ลายเส้นตัวเลขโชคลาภ จึงขอ พูดให้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังโดยทั่วถึงกัน อาตมาก็ไม่ขออะไรมากดอกท่านทั้งหลายสำหรับญาติโยมก็ดีอยากจะชี้แนะแนวทางชี้ทางออกบอกทางถูกให้ท่านทั้งหลาย ญาติโยมทานก็ทานมามากแล้ว ทานก็ทานมามากแล้วทานมานานแล้วทานมาตลอดแล้วให้ทานให้ทานให้ทานถ้าว่าทำบุญก็ให้ทาน อยากจะให้พัฒนาขึ้นไป ยิ่งกว่าให้ทานก็คือการรักษาศีลรักษากายวาจาใจ ยิ่งกว่าศีลสูงขึ้นไปยิ่งกว่าศีลก็คือการภาวนา นี้เป็นบุญใหญ่ เป็นบุญมากเป็นบุญมหาศาลก็คือการภาวนาท่านทั้งหลายเอ๋ย ภาวนาก็คือเราท่านทั้งหลายพัฒนา ดูจิตดูใจ รู้เท่าทันในอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของตนเอง มีสติสัมปชัญญะระลึกรู้ หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ จะทำอะไรก็ตามพยายามพยายามเข้าใจไหมคำว่าพยายาม มีสติกำหนดรู้ จะเดินไปเดินมา จะทำนู่นนี่นั่นก็พยายามมีสติกำหนดรู้ นี่คือการพัฒนาดวงจิตดวงใจของเราท่านทั้งหลายให้เป็นสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นชอบตามทำนองคองธรรม เชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีชาตินี้ชาติก่อนมี แล้วก็พิจารณามรณสติ มรณสติว่าทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้รักตัวกลัวตาย เบื่อหน่ายความทุกข์ ปรารถนาความสุข แล้วทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ ไม่เกิน100 ปีถ้าเกิน100 ปีก็คงจะเกินไม่มาก ก็ต้องได้อำลาพาจาก โลกนี้ไป เราก็เห็นอยู่ทุกวันได้ยินข่าวอยู่ทุกวัน ท่านทั้งหลายเอ๋ยอย่าได้ประมาทพิจารณามรณสติ พิจารณาความตายด้วย เพราะเราจะไม่ได้ประมาทในการดำเนินชีวิตของเรา เมื่อเราไม่ประมาทแล้วก็จะเร่งรีบเก็บเกี่ยวแสวงหาซึ่งสัมภารธรรมคุณงามความดีมาประดับจิตมาประดับใจของพวกเราท่านทั้งหลาย นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายก่อนหลับก่อนนอนฝากเอาไว้เด้อผู้ใดปฏิบัติดีๆสมาธิภาวนาดีๆร้อนไปถึงเทวดา ร้อนไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาฟ้าดินทั้งหลายที่เป็นสัมมาทิฏฐิมีความเห็นชอบตามทำนองคองธรรมรักษาพุทธศาสนา ตามในคัมภีร์ได้เขียนไว้ว่าเทพเทวาที่เป็นสัมมาทิฏฐิเทวดาที่ดีงามจะมาช่วย ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากลำบาก ขอให้เราได้ปฏิบัติ ปฏิบัติก็จะเป็นที่รักของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ก่อนหลับก่อนนอนเด้อ ไหว้พระสวดมนต์เจริญเมตตาภาวนา ตั้งอกตั้งใจประพฤติตั้งอกตั้งใจปฏิบัติ ให้เกิดให้มีให้ดีให้ได้ให้สมความปรารถนาในข้อที่คิดจิตที่ทำคำที่กล่าวไปแล้วนี้ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ช่องมะลิ CHANNEL ก็มาถ่ายทำเพื่อเป็นสื่อกลางสะพานบุญให้แก่ท่านทั้งหลาย อาตมาก็หวังว่าท่านทั้งหลายก็คงจะเข้าใจก็คงจะรับรู้รับทราบโดยทั่วถึงกัน ทำเด้อทำสมาธิสมาธิก็คือว่าความพอดีไม่รักเกินไม่โง่เกินไม่ชังเกินไม่ฉลาดเกิน พอดีพอดีสบายสบายเด้อ มั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยราบผลคุณทวีเด้อบังเกิดเป็นดีสิริมงคลบุญกุศลคุณงามความดีรักสมรักษาเทพเทวดาฟ้าดินทั้งหลาย รักสมรักษาศรัทธาญาติโยมที่ได้ยินได้ฟัง ในวันนี้ประสบสุขโชคชัยในวันนี้ประสบศรีสิริสวัสดิ์พิพัฒน์ผลประสบลาภประสบฤกษ์เกิดกมล ประสบผลสำฤทธิ์มั่นนิรันดร์เทินสวัสดี